ชิงแชมป์เกมระดับโลกกันนะ
ฮะ
นั่นอะไรอ่ะ
เกมอ่ะ
สุดยอดนะ
ป้ายดูสิป้ายดูสิ
อะไรขอบคุณแอดไวซ์ครับขอบคุณคุณนิกกี้นะครับขอบคุณนายนะครับ
พูดดังๆหน่อยขอบ
ชิงแชมป์เกมระดับโลกกันนะ
ฮะ
นั่นอะไรเกมอ่ะสุดยอดนะ ป้ายดูสิป้ายดูสิ
โอ้โหอะไร
อ๋อแล้วมันก็จะหยดลงไปเหรอโอ้
อืมผมครับ